ไอ้ จี ที วี แดงเอาเปล่า
รีบออกจากวงแดงรีบออกจากวงแดงออกจากวงแดง
แดงฮอน้องแดงฮอตอนเนี้ย
มาแล้วมาแล้วพาวมาแล้ว
วงแดงก่อนวงแดงก่อน
มีห่อป่ะมีห่อป่ะมีห่อป่ะ
ไม่มี
ไม่เพื่อนออกจากวงแดง
มีห่อพี่พี่กิมถือแล้วห่อเลยพี่ ถือแล้วห่อเลย
ขอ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 เอาในรถเลยดิเจ็บขอไว้
ได้
ยังไม่ได้เคลียร์ศพเลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันไม่น่ามีอะไร หมอมานะหมอมานะ
หมอมาออกไปดิออกไปดิหมอมาหมอมาออกไปก่อนออกไปก่อน
โดนอุ้มไป
มีตะแกรงนะห้ามขับผ่านนะ
แล้วทำไมผมอุ้มมันท่านี้วะ
ไม่รู้น่า ตายตายในน้ำปะท่าเนี้ยตายในน้ำ ดำน้ำตาย
ก็อย่างเท่
แล้วฮอหลุดหมดแล้วฮอ
นั่นแหละพี่
ไปนะ
ห่อไหนได้
ใหญ่ใหญ่ไปแดง
ได้พี่ห่อเลย
กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ไป
ย้ายมาหน้าแดงๆนะย้ายมาหน้าแดงๆดู
ตรงตะแกรงเล่นไม่ได้นะเขาวาง อี เอ็ม พี
เดี๋ยวรอบนี้เทคเดียวนะไม่ซ่อมไม่ไม่เติมน้ำมันนะพี่แม่งแท็กไอ้เหี้ย
มามาธนาคารใหญ่
แดงไหม
ไอ้เหี้ยอะไรของมันวะไว้ศพ
น้ำมันพี่ดีแล้วดีแล้ว
แต่ก็เท่อยู่นะแต่ก็เท่อยู่นะ
ดีแล้วดีแล้ว
ธนาคารใหญ่ก็ได้แบบพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนโดนรถผบ
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
พูดเลย
ไอ้สะพานสะพานไอ้สะพานไอ้เหี้ย ยาวๆอ่ะไปทางบ้านในบ้านนี้อ่ะ
ไอ้สะพานสามล้านสามล้าน
สามล้าน
ผมเลยผมเลย
คนยากหรอรถไม่ไม่เล่นจังเลย
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
อยู่ตรงจุดสุดทางแล้วจะสุดทางแล้วเฮ้ยรถมันข้ามรถมันข้าม
พูดเรื่อยพูดเรื่อยพูดเรื่อย
ตรงตามทางมาเรื่อยๆเลยจะไปจะไปตะแกรงอ่ะตรงจะไปทางตะแกรงหลังโรงพยาบาลอ่ะ
เดี๋ยวกูเปิดกูเปิดหอยอยู่เปิดหอยอยู่
อยู่ไฮเวย์อยู่ไฮเวย์อยู่ไฮเวย์ ไฮเวย์โรงพยาบาลเนี่ยไฮเวย์โรงพยาบาลใหม่อ่ะ
ติดไม้ไม้ถึงหน้าหน้าธนาคารได้ไหม
เปิดไปนะเปิดไป ไปทางโรงพยาบาล
เลยโรงพยาบาลมาแล้วนะจะจะลงจะลงไปทางเส้นตะแกรงแล้วจะลงไปทางเส้นตะแกรงแล้ว
ตะแกรงมี อี เอ็ม พี
เรื่องเรื่องผมผมผมขึ้นไฮเวย์แล้วก็เดี๋ยวเลี้ยวไป
โอเคโอเคโอเค
อี เอ็ม พี มันนะ
ตรงไหนอะเสียงฮอ
แดงแล้วถึงแรงแดงแล้ว
เนี่ยมามาใหญ่มาอย่างนี้ใหญ่มาธนาคารใหญ่หน่อยดิ
เจ็ดพี่ไปเฉียนมันนะ
ได้พี่ได้
ตัดเฟยหน่อยตัดรถเฟยหน่อยไม่ไหวจริงไม่ไหวจริง
ไปที่ไปเดี๋ยวไป
พี่จะพังแล้วพี่จะพังแล้ว
ฟังนะฮอสองลำแต่กูนะที่คุก
ใหญ่อยู่ไหนนะธนาคารใหญ่ใช่ไหม
มาอีกเร็วหน่อยดิเร็วหน่อยถึงใหญ่
ธนาคารใหญ่ธนาคารใหญ่
ขับรถเล่น
เลยแล้ว
ขับตามอยู่ขับตามอยู่
ไปไหนแล้วอ่ะไหนวะ
ธนาคารใหญ่น้อยจังธนาคารใหญ่น้อยจังธนาคารใหญ่
จะถึงร้านสักแล้วจะถึงร้านสักแล้ว
เฮ้ยธนาคารใหญ่
โดนหนักโดนหนัก
โอเคโอเคโอเค รีบมาหน่อยรีบมาหน่อย
มาเถอะให้สินหน่อยเร็ว
ตำรวจตกคนนึงนะตำรวจตกคนนึงสวยสวยมึงรีบมาอีกดิตำรวจเลย มาอีกดิ
สักแล้วน่ารักสักแล้วน่ารักแล้ว
เข้าไปเข้าไปสิเข้าไปเข้าไป
ดีดีไอ้นาว
สวยสวย
ซ่อมเลย
ไปไปบล็อกอีกมันเยอะมันเยอะมึงบล็อกเลยมึงบล็อกเลย เนี่ยปิดรูปิดรูดิ
เอาดิเอาดิ
ไม่ตลอดมาเข้าไป
อุ้มมึงเทรดรถได้นะมึงเทรดรถปิดไปเลยเทรดรถต่อไป
เพื่อนโดนในวงแดงนะเพื่อนโดนในวงแดง
ปิดอยู่ไหนหาปิดก่อน
อี พี อี พี
วาง อี พี วาง อี พี ติดคันไหนอ่ะพี่ติดคันไหน จี ดี แดง
พี่ติดแล้วไปหาพี่ติดไปหาเทรดรถได้พี่ติดไปหาเทรดรถได้นะ
มาละ
ไปที่ไหนนะงานบนหรอก
หอตามหนึ่ง
น่าจะใครสักคนน่าจะใครสักคนไปเทรดรถได้นะเทรดรถได้นะ
ตำรวจตามหนึ่ง ตำรวจตามนู่นวะ
โอ้มันเป็นอะไรไม่รู้ว่ามันจะคว่ำอย่างเดียวเลยมันขับอะไรหนีไล่ได้กูเนี่ย
ซ้าย
ใครมีล็อกพิกไหมธนาคาร
ไปไปไป
เนี่ยมันที่รถจะพังนะใครจะเทรดอ่ะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เส้นเลนดำเลยตรงไปเส้นเลนดำอยู่เนี่ยตำรวจไล่คันนึง
ร้านกิจร้านกิจร้านกิจ
ตามไปตามไป
ดำเนี่ยผมอยู่แลนดำ
แล้วตรงไหนแล้วตรงไหนแล้ว
แลนดำแล้วได้ถึงแลนดำแล้ว
ผมขับศพอยู่แลนดำ
แลนดำอยู่หน้าแลนดำเลยอยู่หน้าแลนดำเลย
ฮอเข้าฮอเข้าเมืองหนึ่งลำไปทางแลนดำ
ไว้พี่ไม่เห็นสิวะ
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ดำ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 มาดิ
สิอยู่ไหนอยู่ไหน
ได้ได้ได้ตำรวจมาตาม
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เราไม่เล่นหรอเราเกมลงไปเราเยอะกว่านะเยอะกว่านะเราเยอะกว่านะ
หน้าธนาคารหน้าธนาคารหน้าธนาคาร
สิสิ
ช่วยไอ้สินดิ
รอดนะว่า
อย่าเกมนะไปรอแลนดำหน่อยมารอเทรดแลนดำ
รออยู่รอ
รอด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 รถรถไม่ตามนะ
ตามอยู่ตามอยู่ตำรวจมาอยู่
พี่พอพอจับ
ทำได้ทำได้
พอได้กลับมารับผมแล้วก็พี่
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไปขับพอพี่
เออ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เออ ขึ้นไปเพื่อนเร็วเร็ว
ไปนะสิยูไปนะยูไปนะ
เอาให้ผมเอาให้ไปดิเอาให้เลยเอาผมเอาเอาเอา
สวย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 
สวยตลอดเลยสวยมาก
ไปดิไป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 เส้นอื่นเลยไปเส้นอื่นไปแบบไปไหนก็ได้เส้นไหนมา
เอ๊ะทำไมคนเรามาเหลือแค่นี้วะพี่ เพื่อนเราก็เพื่อนเรากระทืบอยู่ตรงหน้าธนาคารใหญ่
ไปเติมนี้ไปเติมนี้ไปเติมนี้
ช่วยมันดิมันไปช่วยมันดิ
ช่วยดิ
ไปตลอด
พิงมาด้วยเอาล็อกพิงมาด้วย
เออสวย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 
เกมนะ
กำลังไปแล้วหน้าธนาคารใหญ่อ่ะ
ช่วยเพื่อนหน่อยดิเพื่อนไหวอยู่
ยิงดิใครมีปืนยิงกดให้ก่อนกดให้หน่อยกดให้หน่อยต้องกดต้องต้องกดนะ
ตกใจหมดกูก็รถต่อเนี่ยมันอยู่ไหนกันอ่ะน้ำมันจะหมดอ่ะ
มี อี เอ็ม พี นะระวังนะตรงหน้าร้าน
เล่นปืนดีนะพี่เล่นปืนดีนะปืนบนรถพี่พี่เจเล่นปืนบนรถเลยดี
ข้างในข้างในตำรวจข้างในตำรวจข้างใน
เฮ้ยเอามันออกมา
วอมันเติมหน่อย
ใครไม่รู้ขี่ม้าเนี่ย
ขอโทษครับ
เดี๋ยวนี้ประเทศเรามีขี่ม้าแล้วเหรอวะ
ตำรวจต้องมาช่วยนะเพื่อนโดนนะ
ไฟชนะป้าตลอด
ไฟอยู่ไฟอยู่
อะไรนะพูดกันมา
ขอปืนมาช่วยด่วนเลยขอขอปืนเยอะๆจะโดนแล้ว
โดนนะอย่าโดนนะกูขอร้องถ้าโดนสู้ด้วย
ทำหน่อยทำหน่อย
ซ้ำไปซ้ำไป ยัดยัด ไม่ตายนะไม่ตาย เดี๋ยวเอาไปให้เอาไปให้
โหลโหล บอกเพื่อนหน่อยวอบอกเพื่อนหน่อยเอาศพไปทิ้งเอาศพตำรวจ
เอาศพไปทิ้งนะเอาศพไปทิ้งนะเอาศพไปทิ้งนะ บนรถอะ
เจ็ดไฟชนะบ้าตลอด
ชนะชนะ
ชนะใช่ไหม
เออชนะ
สวย
โอเคโอเค
ถ้าไฟชนะว่างไปยังมามาสินมันโดนยาหนึ่งแล้วอ่ะตอนนี้
ตั้งกลุ่มใหญ่ให้หน่อยได้ไหมตั้งกลุ่มใหญ่ให้หน่อยได้ไหม
ตำรวจตายห่าหมดเลยศิล
โอเคพี่
แพ้เหรอ
มึงไม่ฟังอ่ะมึงฟังวอดีตายห่าหมดเลย
เหมือนเล็งเล็งลูกซองใส่ เฮ้ย สวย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  อุ้ยอุ้ยหน้าแดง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 
เดี๋ยวให้เอาเราวิ่งให้
ใครยิงกูอ่ะ
ตำรวจข้างข้าง เอาไปเลย
ข้างบนข้างบนนะพี่ บนตึกอะพอ
ที่ตำรวจตายไม่หมดนะเหลือฮอมันยังแท็กผม
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนนี่หว่าแล้วมัน
แล้วยิงกูทำควยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
จะลุงใครอยู่ในวอลบ้ามีใครมีที่ปลดอีกบ้าเพื่อนโดนอยู่หน้าหน้าธนาคารขาดที่ปลดอย่างเดียวเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงรอ
เฮ้ยแล้วพวกใครมันยิงเราวะ
ถ้ามันเปิดวงแดงเล่นมึงก็ฆ่าแม่งดิอย่าให้มันเอาศพเพื่อนบอกเพื่อนดิใครอยู่บนรถมึงขับไปบอกเพื่อนดิ เอารถปิดเอารถปิดมึงฆ่ามันเลยใครมามึงฆ่าแม่งเรื่อยๆเลยถ้าแม่งยังไม่หยุดมาขออ่ะถ้ามันไม่มาขออ่ะมึงฆ่าแม่งเลยไม่ต้องคืนไอ้สัตว์ถ้ามันยังเล่นอยู่มึงฆ่าแม่งเลยมึงฆ่ามัน มึงฆ่าแม่งเลยถ้ามันยังไม่ขออ่ะไอ้สัตว์มันมาเล่นอย่างเงี้ยเรื่อยๆมึงก็เสียเวลามึงฆ่าแม่งเลย ฆ่าแม่งให้หมดไอ้สัตว์
เยอะมาก
อันนี้พี่เจ
สี่คนเลยสี่คนเลยนะ
มาเท่าไหร่วะห้านาที
ตรงไฮเวย์ไฮเวย์หน้าอะไรเลย มันมีปืนด้วยไอ้เหี้ย
แรงอะไรวะเนี่ย
โอ้ฮัลโหลมึง
แกง
ไหนวะแต่แกทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยมึงไม่ต้องฆ่าตำรวจแล้วก็ได้นะ
ดีก็ได้นะเว้ยมาเซ็ตล้อเพื่อนก็ได้นะ
ช่วยเพื่อนอ่ะ
เพราะว่าตบตบตำรวจอยู่ในธนาคารเยอะเรามาเซ็ตหน้าธนาคารใหญ่เลย
เดี๋ยวตำรวจมันจะมาขอศพคืนมึงมึงไม่มึงไม่ต้องฆ่าดิมึงมึงไม่ต้องฆ่ามันปล่อยให้มันชุบแล้วก็แล้วมึงพอมันชุบ
ไม่ไม่ถ้าเกิดมันฟังฟังถ้าเกิดมันมาโดยที่แบบว่ามันยิงหรือเหี้ยอะไรมึงฆ่าแม่งเลยให้เสียเวลาถ้ามันมาขอมาขอพูดหรือยกมืออ่ะมึงค่อยให้มันไอ้เหี้ย
เออจะจะถ้ามันปล่อยมันชุบตัวหนึ่งแล้วฆ่าอีกตัวหนึ่งให้มันเหลือให้มันเหลือเหลือมากกว่าหนึ่ง
เว้ยมึงคิดง่ายๆเว้ยถ้ามันมาแบบมันมาแบบไม่ดีอ่ะมาแบบมาล้อหลอกมายิงเฮียอะไรมึงฆ่าแม่งเลยสัตว์เพื่อนมันก็นอนอยู่งั้นนะมึงไม่ต้องสนใจไอ้เฮีย ดึงเวลาอย่างเดียว
ตาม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 
บอก
รถตำรวจตามทัน แตกยังเลย
ไฮเวย์ไฮเวย์มาช่วยหน่อยดิ มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยหลังตึกแดงหลังตึกแดง
แตกแตกแตก
อย่าเมื่อดิเฮ้ย
โอ้ดี
ไฮเวย์ใต้โรงพยาบาล
ตึกแดงเพื่อนโดน
เออละเออละเออละ
เออแล้วเออแล้ว เจ้าตู้กี่โมงแล้วเกณฑ์แรก
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยต้องมากูมันจะจับกูมันจะจับกูมันจะจับกู
มึงฟังนะสิบเก้าต้องไปดักแล้วมันจะออกประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้าประมาณนี้
โหดป่ะพี่ขับอุ้มไปได้ยิง
เออเดี๋ยวว่างๆไปดักเลยนะ
โคตรโหด
ไม่โดนนะแต่เมื่อกี้เอง
ไอ้ขอขอลงเหล็กขอลงเหล็กสามคนขอปืนหนึ่งแล้วก็มีดอะไรก็ได้ไม้ก็ได้
ขอไปลงเหล็กไปลง
เจ๊ด่าเจ๊ด่าเจ๊ด่า
เออไปแล้วเออเมื่อกี้ไงเออไปแล้ว ใช่พี่รอแล้วพี่ไปไปดักไปดักไปดักให้หมดไปดักให้หมด
ให้ทุกจุดเลยเอาเจอดักเอาเจอ
กูดูตู้ให้นะ